กดหนักๆเบรกเดิมเอาไม่อยู่ เบรกเดิมเนี่ยจะเล็กมากดูเบรกใหม่เข้ามา ความใหญ่โตเนี่ยคนละเรื่องกันเลย Feel รถแต่งรถซิ่งเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือประสิทธิภาพของเบรกรถเดิมเนี่ยเป็น เอฟ สามสิบสอง นะครับ เป็นซีรีส์สามคูเป้ตัวเก่าแปลงเป็น เอ็ม สี่ รอบคันเลย ตัวรถเนี่ยมีความ wide body แล้วนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นลายเพตันขอบ ยี่สิบ แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปเลยสำหรับรถคันนี้ก็คือเบรกเบรกเดิมเนี่ยจะเล็กมาก เวลาที่เราซิ่งขึ้นมาเนี่ยครับกดหนักๆอ่ะเบรกเดิมเอาไม่อยู่ ประสิทธิภาพเนี่ยก็จะได้ช่วงความเร็วที่มันไม่เค้นมากนักแล้วเดี๋ยวรอดูเบรกใหม่เข้ามา ความใหญ่โตเนี่ยคนละเรื่องกันเลย วันนี้ลูกค้านะครับเข้ามาจัดเบรก Brembo รุ่น Cadillac ซี ที เอส วี นะครับผมหน้า หก pot ด้านหลัง สี่ pot นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดจานนะครับขนาดใหญ่มาก สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับเป็นจาน สอง ชิ้นมี hub ตรงกลาง สามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้หน้าตาของตัว hub กลางเป็นแบบไหน ตัวจานเซาะร่องแบบไหนทักมาคุยได้ แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยครับผมตัวนี้เป็นแบบ Brembo ซี ที เอส วี แต่ลูกค้าต้องการให้มันเป็นโลโก้ M นะครับเราก็ทำให้เป็นโลโก้ M ลูกค้าอยากให้เป็นโลโก้ Brembo หรือเขียนเป็นชื่อลูกค้าเนี่ยสามารถทักมาคุยกับที่ PROUD Autoparts ได้เลยนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดสายเบรกนะครับคันนี้ก็จัดเป็นชุดสายถักมาแบบนี้เลย จะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยคงเดิม ไม่ว่าจะเบรกหนักแค่ไหนก็เอาอยู่หมดนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นขา ซี เอ็น ซี นะครับผมตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้มาตรฐานเนี่ยจะทำให้เวลาเบรกถ้าเบรกกินจานไม่ตรงนะเบรกคดแล้วก็ประสิทธิภาพไม่ดีขึ้นมา ทาง Proud ก็เน้นย้ำว่าตรงนี้คือเราออกแบบจากคอมพิวเตอร์แล้วก็ ซี เอ็น ซี ให้ได้ center แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับชุดน็อตต่างๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ อยากจะจัดชุดเบรก custom แบบนี้นะครับ ก็ทักมาที่ PROUD Autoparts ได้เลยนะครับผม เรามีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เพียง เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับผมให้ทุกคนได้จับจองกันในราคาย่อมเยากันเลย